All I ask
All I ask is
is you.
This is my last
This is night with you.
night you พอ ไป สวัสดีค่ะทุกคน
Hold me like a โอเค
วันนี้เรากำลังไปดูคอนอเดล
So เจ้าเดิม
แล้วดูแต่งหน้าเป็นเอเวริลมาก นี่แน่ใจนะว่าไปคอนอเดล
ดู ขนตาเบอร์10 ตอนเลือกกูคิดว่ามันบางมาก
ไปค่ะไป
ใช่
โย
ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียง
Nästa, Stockholms Östra.
ตาที่ว่างเปล่า อะไรต่อนะ
จะไม่มีน้ำตา ทำไมมันช่างเบาบางเหลือเกิน
ฉันบอบบางเหลือ
Oh my god.
เหนียง
มีเมื่อไรจะผ่านพ้น
หรือเปล่า
โอ้โอ้ Hey
Hey,
Nubia we อยู่ไหน
I don't know,
<laughs> ตอนนี้
like Globe
เราอยู่ที่แบบว่าแหล่งรวมหอคอนเสิร์ตแล้วนะคะ
มัน
แต่ว่าเดินไปเรื่อยจนกว่าจะเจอ Teletour
เราก็นั่งไอ้นั่นมาได้ไม่ใช่เหรอแก
ไปค่ะ
คุณบาน่า Hey,
Everybody. <laughs> So now we're at the concert hall and like people are like ants
lot of people.
whatever. So like a million of people. Not really. So let's go. Yeah. See ya.
I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give you. Oh, friend, why so shy? They like you over or hide from the light. I hate to turn out the blue on the body, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope you see my face, that you be reminded of me. It isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, sometimes it hurts instead. Yeah. They keep me breathless, I can't help feeling you better than it all. So baby, I got no story to be told, but I've heard one for you, I'm gonna King of me,
สวัสดีค่ะทุกคน
Oh my god มึงมาขัดไลค์กูทำไม
วันนี้ เป็นวันต่อจากคอนเสิร์ตอเดลวันนี้เราจะไปโกเทนเบิร์กกัน อยู่คนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ ฉันใส่ทางนี้ ดูวิวดูวิว
หน้าดูติ่มมากเลยอ่ะมัดผม
เฮ้ยเราน่าจะนั่งฝั่งเดียวกัน
คือตอนแรกจะให้ดูวิวเว้ย แล้วมันก็มาถึงสถานีพอดี
เออ 4 ชั่วโมงนะคะรถไฟใช่ปะ
ไปค่ะรถไฟ4 ชั่วโมง
ใช่ไหมอืม นั่งตูดแฉะบ๊ายบาย
เจอกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโกเทนเบิร์กแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็แวะร้านอาหารเรียบร้อยแล้ว เพราะเราหิวมาก
เมื่อเช้ากินไปนิดเดียวเอง
ค่ะ เมื่อเช้ากินไส้กรอกไป
เป็น French hot dog ที่เด็กฝรั่งเศสยืนยันกับเราว่าไม่เคยมีใน French มาก่อน
ไม่มีในฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูเรากินกันเลย แล้วเจอกัน วันนี้เราจะไปสวนสนุกกันต่อด้วย
เออใช่ลืมบอก
สนุก
สวนสนุกน่าจะแบบดีที่สุดในสวีเดน
ใหญ่ด้วย แต่คนน่าจะเยอะอะ แต่ว่าไปดูกัน
เพิ่งเปิดไม่นาน เย้
อาหารมาแล้ว
เย้
พิซซ่า พิซซ่า
รู้จักเปล่าของเราเรียกว่าฟาลาเฟลฟาลาเฟล
มันคืออหย่างก็
ไม่แน่ใจอ่ะ สัญชาติเดียวกับเคบับมั้งเปล่าวะ
อันนี้พิซซ่าเคบับ กินกันเลย
เย้
รักนะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ข้างในสว้นสนุกแล้ว
เย
วันนี้ ตอนนี้สิ เราอยู่ข้างในสวนสนุก
ลิซบอย
นี่ค่ะ
วู
เครื่องเล่น้ น่าหวาดเสียวกันเลยทีเดียว ดึงดึงจะบอกว่ามันไม่ใช่ของเด็ก มันคือบาร์นั่นคือ
กล้วย
รถไฟอะนึกออก
อ๋อรถไฟกล้วยใช่ปะเฮ้ยรู้เหมือนกันไม่เป็นไรเล่นก็พอ
ไปค่ะ ไปดูกันเลย
เย้
แต่ฝนตกก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายบ่อยไหม แต่ว่า
เราไหวเว้ย
จะพยายามให้มากที่สุดรักนะ
เย้ บ๊ายบาย
สวัสดีเราตอนนี้
เย้
เว้ยวันนี้ ตอนนี้เรารอเครื่องเล่นอยู่น่ากลัวมาก
ชื่อ เคนนังไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่เหรอ
นั่นน่ะตรงนั้นแหละ
เออนั่นแหละ คือ ไม่รู้เป็นอะไรคือมันเป็นสวนสนุกที่ใหญ่มากเว้ยแต่ว่าไม่ต้องรอเลยอ่ะคือแบบขึ้นไปปุ๊บแล้วแบบเล่นได้
ก็เพราะว่ามันใหญ่มากนะ มันก็แบบคนก็กระจายกระจายทุกที่
โคตรดีอ่ะคือแบบว่า
ไม่สุดคือแบบแล้วเครื่องเล่นสนุกมาก คือมันไม่ได้แบบ2 วิจบอะมันแบบนานอะวน 3 รอบอะ
คือเครื่อง แต่คือ คือเครื่องเล่นน่ากลัวมากแล้วคือปกติใช่ป่ะแบบไปเล่นดรีมเวิลด์อย่างงี้ใช่ป่ะ เราต้องแบบต่อแถวทำใจต่อแถวทำใจกันเป็นชั่วโมงแล้วค่อยได้ขึ้นใช่ป่ะนี่คือแบบมาถึงปุ๊บรอ5 นาทีขึ้นเลย
คือไม่มีเวลาให้ทำใจค่ะ
คือแล้วคือแบบน่ากลัว มาก
แล้วเจอกัน
เราจะไปเล่นกันแล้วเย้หลอกตัวแดงมาก
There's no other, so when's it gonna sink in? She's so stupid, What the hell were you thinking? In a second you'll be
คนเยอะมาก
Fortsätt längre fram på stationen, tack.
I could be your girlfriend. No way, no way. I know that you like me. No way, no way. No, it's not a secret. I want to be your girlfriend. No way, no way. I don't like your girlfriend. No way, I think you need a new one. I could be your girlfriend.
สวัสดีตอนนี้สภาพก็ไปหมดแล้ว ดูสภาพผมคือเล่นเครื่องเล่นแล้วก็ไปกันหมดนะฮะ
แล้วก็ฝนตกตลอดเวลาหัวเราแบบ
ใช่ฝนตก
สมควรได้รับการสระมาก
smoky eye ก็หายไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆไม่ได้เติมนะ ติดมาจากเมื่อคืนล้างไม่หมด เมื่อคืนที่ไปคอนอเดล
เมื่อคืนเหนื่อยมากแบบไม่มี
ได้นอน3 ชั่วโมงแล้วคิดดูไปเล่นเครื่องเล่นแบบเวียนหัว
ทั้งวันคือแบบ แต่ว่าวันนี้สนุกมาก
มาก สนุกมาก
คือแบบคนเป็นสวนสนุกที่ดีมากๆ ถ้าอยากแบบผ่านมาแถวๆสแกนคือมาที่นี่ดีมากๆ เพราะว่าแบบต่อคิวก็น้อย ไม่รู้เพราะมาถูกช่วงหรือเปล่า คือแบบว่าคิวน้อยมาก แล้วก็แบบ คือแบบได้เล่นเยอะหลายรอบ มีอีกอันนึงแบบสนุกมากเล่น3รอบเลย มันมีอันนึงที่แบบเป็นไม้ๆอ่ะแบบทิ่มหัว70องศา คือแบบ
เบลอ
ชั่วโมงนั้น จังหวะนั้นแบบตอนลงแบบ โอ้ my god ดีงาม
ตอนนี้เราก็อยู่บนชิงช้าสวรรค์
เย้
เรามองไปวิวก็สวยพอสมควร
สวยมากทั้งเมืองเลย มันอยู่กลางเมืองด้วยอ่ะอันเนี้ย
สวยมาก โอ้ยตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้เหรอ กี่โมงแล้วอ่ะ ประมาณ2-3 ทุ่ม สองทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม
พระอาทิตย์เพิ่งตกพระอาทิตย์เพิ่งตกสาบาน
พระอาทิตย์เพิ่งตกยังตกไม่หมดเลยด้วยพระอาทิตย์ตกช้ามาก
ใช่ หันดูอีกฝั่งดีกว่า ในวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัด ถ้ามาจริงๆมันจะแบบชัดเวอร์
สวยมาก
ก็ต้องชัดแหละเนาะ ยกเว้นว่าใส่ตาสั้นนะฮะ ฝั่งนี้ก็ไม่เห็นอะไรเลย
เอามาลบให้ลบให้
ความจริงแล้วเรามากัน4 คนนะฮะ แต่เราแบบว่าเพื่อนอีก
ปล่อยปล่อยเอา
คนมากับแฟนเราก็เลยเปิดโอกาสให้เขานั่งด้วยกัน
อ่า
เราเป็นเพื่อนที่ดีไงนึกออก
นี่เราจะแบบวนกี่รอบนะ รอบสองรอบเออ
3-4 รอบ รอบของรอบเอง
ตรงนั้นสวยมาก
สวยค่ะ สวยมาก
จริง
ดูโบกี้อื่นสิ โอ้ยไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เราก็แบบเห็นกับตัวเองนะฮะ จริงก็อยากไปแบบยุ่งแบบอยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะจูบกันหรือทำอะไรกันหรือเปล่าแต่ว่า
โอ้
<laughs> ไม่สามารถ
จริงเราก็แบบเป็นคนดีไงเข้าใจใช่ปะไปเล่นแบบเค้นเอาความจริงรอบอื่นสมมติว่าแบบได้จูบกันไหมอ้าว
เย้เย้
เย้ เห็นหน้าอย่างนี้ก็ทำอาหารได้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เหมือนไหมเหมือนไหม
นี่เราทำไก่ผัดผงกะหรี่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
อยู่บ้านเพื่อน
อะไร
เชฟหมินเชฟหมิน
ตึงตึง
ตลกพูด
ตึง
ไม่
ค่ะ
มูจิ
นี่
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเชฟหมิ่นชวนชิมนะครับ
ผู้ช่วยค่ะ
วันนี้เราทำไก่ผัดผงกะหรี่ ไก่ผัดผงกะหรี่เนี่ยเราควรใช้เลือกไก่ที่แบบ เป็นไก่นะครับไม่ใช่หมู
ไอ้เหี้ยโอเคมึงเรียนได้แล้วปะ
ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับเรากำลังจะเท
Spelar ni in japanskt, nej, thailändskt matprogram?
ยับ เรากำลังจะเทแล้วนะครับการเทเนี่ยเราต้องพิถีพิถันครับเพราะไก่เนี่ยกว่าเขาจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยกว่าเขาจะโตเนี่ยคุณลองคิดดูว่าแม่ของเขาเนี่ย
ลีลาวะ
Like
มีกีตาร์
you know acting like a shame.
เอาใหม่เอาใหม่เอาตั้งแต่เริ่มเลย
เย้เย้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แบบ middle of nowhere
อะไรบ้าง
แบบทั้งเมืองทั้งเมืองไม่มีคนเลยบอกเลย นี่คือกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมก็นั่งรถด้วยจากแบบเมืองที่มันต้องนั่งรถแล้วรถอ่ะมัน delay เว้ย รถมัน delay เสร็จปุ๊บ ก็เลยต้องแบบ แล้วพอไปถึงคือมันมีต้องเปลี่ยนรถอยู่แล้วไงแล้วพอไปถึงไอ้ที่เปลี่ยนรถอ่ะไอ้รถนั้นก็ออกไปแล้วไงเพราะว่ารถแรกเราอ่ะมัน delay เราก็เลยตัดสินใจขึ้นมาที่แบบชื่อคล้ายๆรถนั้นแล้วเราจะบอกเขาว่าเออรถ delay ขอขึ้นนี้แทนได้ไหมปรากฏว่าขึ้นไปแล้วรถนั้นไม่ไปที่ที่เราจะไป <laughs> โคตรซวยอ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็เลย นั่นแหละมาติดเกาะอยู่แบบนี้เขาบอกว่าให้ลงสถานีต่อไปแล้วก็หาทางไปนะฮะ <laughs> โอ้โหความแบบ อย่าเรียกว่าโง่เลย <laughs> ถือว่าผจญภัย เป็นเมืองที่เงียบสงบมาเห็นรถอยู่คันเดียว <laughs> ที่เหลือก็มีรถจอดอยู่เหมือนทุกคนไปพักร้อนกัน <laughs> จริงๆอ่ะแบบเงียบสงบอ่ะ ดึงเนี่ยสถานีรถไฟมีแค่เนี้ยทั้งหลัง ที่สต็อกโฮล์มคือแบบใหญ่มาก โอ้โหสุดยอด
So whatever, you could do so much better. I think we should get together now. And that's what everyone's talking about.
Yo, yo, I don't like your girlfriend. Yes, right now, hey, I want to be your girlfriend.
คีบลุก
จานเนี้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สวัสดีทุกคน สวัสดีชาวโซเชียลแคม วันนี้เราทำเมนูไก่ผัดผงกะหรี่ ดูนะครับดู ซูมซูมซูม ดูนะครับ ไก่เนี่ย โอ้โห
มันไม่โฟกัสอัตโนมัติ
จิมมี่โอลิเวอร์
อันนี้ manual
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย
การเทใส่จานนะครับ ต้องพิถีพิถันเพราะว่า ไก่เนี่ยมีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ไก่นี้มีบุญคุณอันหลวง
ไก่เฝ้าหลวง ครับ ชอบอา
เราก็จะทำไข่กันต่อค่ะ
ไข่มีไก่แล้วก็ต้องมีไข่
ไม่ดีเลยอะ
เห็นข้างบนด้วย
ดีก็ได้
ต้อง
Scrape it all off.
When will I see you?
Very good.
I want to be your girlfriend. In a second, you'll be wrapped around my finger.